พี่เอกพี่
อืม
มือถือเราเนี่ยมีโอกาสติดไวรัสไหมและถ้ามีโอกาสเนี่ยติดจากวิธีไหนได้บ้าง
ติดไวรัสไหมเอาไปทำอะไร <laughs> มือถือมีโอกาสติดไวรัสไหมติดนะครับจะเรียกว่าไวรัสก็ไม่เชิงนะแต่เรียกว่ามือถือของเรานะมีโอกาสที่จะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยได้ ทีนี้คำถามคือแล้วมีวิธีติดจากอะไรนะ ติดจากที่ไหนได้บ้างใช่ไหมวิธีติดอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังนะครับอย่างแรกเป็นกันเยอะนะครับมีการติดตั้งแอปนอกระบบคำว่าแอปนอกระบบแปลว่าอย่างเช่น Android เราไม่ได้โหลดแอปจาก Play Store ก็ค่อนข้างที่จะอันตราย ถ้าเกิดว่าเราไปติดตั้งแอปที่ไม่ได้อยู่ใน Play Store นะเช่นฝั่ง iOS นะเราไปติดตั้งแอปที่ไม่ได้อยู่ใน Apple Store อะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะติดไวรัสได้ หรือติดสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในเครื่องของเราได้ อันที่ 2 เราไปกดลิงก์ที่เราไม่รู้จักอันนี้เป็นกันเยอะและทักมาถามในช่องอ่ะเยอะมาก เหมือนกับว่ามีคนส่งลิงก์บางอย่างมาใน LINE หรือมาในแชทหรือมาในเมลหรือมาในข้อความ หรือในตรงไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นลิงก์ที่เราไม่รู้จักว่าเป็นลิงก์ที่มาที่ไปมาจากไหนแล้วเราไปกดปุ๊บมีโอกาสที่จะติดไวรัสได้ ที่มาอันที่ 3 ที่อันตรายก็จะเป็น Wi-Fi สาธารณะที่ไม่มีรหัส ซึ่งในปกตินะครับ Wi-Fi สาธารณะที่ปลอดภัยเนี่ยก็มีนะ แต่จะต้องเป็น Wi-Fi ที่ถูกต้องของจริงนะไม่ใช่ของปลอมอะไรเงี้ยซึ่งของจริงส่วนใหญ่ก็จะต้องมีรหัส Wi-Fi เหมือนเราต้องไปขอรหัส Wi-Fi เราถึงจะเชื่อมต่อได้ แต่ถ้าเป็น Wi-Fi สาธารณะไม่มีรหัสอะหมายว่าเป็น Wi-Fi ฟรี อันนี้สันนิษฐานได้เลยว่าเป็น Wi-Fi ของพวกแฮกเกอร์ผู้ไม่หวังดีนะอย่าไปเชื่อมถ้าเชื่อมก็มีโอกาสติดไวรัสได้ที่มาของไวรัสอันที่ 4 ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ชาร์จนะครับสายชาร์จพวกนี้นะหรือช่องเสียบ USB ที่แปลกๆ โดยเฉพาะที่สาธารณะที่เราไปชาร์จแบตนะครับก็มีโอกาสติดได้เหมือนกันเพราะนั้นคือพยายามใช้ power bank ดีกว่านะในเรื่องของการชาร์จนะอันที่ 5 อันนี้เห็นเยอะก็คือไปคลิกโฆษณาแปลกๆที่มันวุบวับวุบวับแบบในเน็ตที่เราเห็นนะเราไปเผลอคลิกหรือไปโดนอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นติดไวรัสอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ใช้มือถืออย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันให้มือถือของเราใช้ได้นานและก็ปลอดภัยกับตัวเราด้วย